เยาวชนทุกคน ไม่ได้ต้องการทำตัวเองให้ตกต่ำหรือเป็นปัญหาแก่สังคมประการใด แท้จริงต้องการจะเป็นคนดี มีความสำเร็จ มีฐานะ มีเกียรติ และอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างราบรื่น แต่การที่จะบรรลุถึงจุดประสงค์นั้น จำเป็นต้องอาศัยผู้แนะนำควบคุมให้ดำเนินไปอย่างถูกต้อง ในฐานะหน้าที่ที่เป็นครู เป็นอาจารย์ เป็นผู้บริหารการศึกษา ท่านจะได้ช่วยเขาให้มากที่สุด เพราะมีส่วนควบคุมดูแลใกล้ชิดอยู่ทุกๆด้าน รองลงมาจากบิดามารดา
โรงเรียนเวียงเทิงเทิงทำนุประชา ตั้งอยู่เลขที่สี่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เป็นโรงเรียนจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานขนาดใหญ่ เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด ห้าสิบสอง คน นักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยหกสิบสาม คน ปัจจุบันมีนายชูชาติแปลงล้วนดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงเทิง เทิงทำนุประชา นายบัญญัติชอบจิต และนางสาวธนัชพรหายโศก ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนเวียงเทิง เทิงทำนุประชา โรงเรียนเวียงเทิง เทิงทำนุประชา น้อมนำกระแสพระราชดำรัส และพระบรมราโชวาท คำสอนพ่อ มาสู่ภาคปฏิบัติในกิจกรรมสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ใช้หลักบูรณาการให้สอดคล้องตามวิถีชีวิตของโรงเรียน โดยน้อมนำหลักบวร ตามหลักการพัฒนาของพระองค์ เป็นกรอบในการปฏิบัติตลอดปีการศึกษา ขับเคลื่อนกิจกรรมสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้ง เจ็ด มาตรการใช้รูปแบบการบริหารงานโดยใช้หลัก ดับเบิลยู ที Model การดำเนินงานสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ดำเนินงานตามมาตรการต่างๆดังนี้ มาตรการที่หนึ่ง นโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้กำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จากการประชุมวางแผนของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา และได้ประกาศนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร และติดประกาศในสถานที่มองเห็นได้ชัดเจน มีการจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างครูที่ปรึกษาและนักเรียนแกนนำ จัดทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างโรงเรียนกับเทศบาลตำบลเวียงเทิง สถานีตำรวจภูธรอำเภอเทิง และหน่วยงานเครือข่าย ประชาสัมพันธ์นโยบายผ่านทางเว็บไซต์โรงเรียน กลุ่มไลน์ชั้นเรียน ผ่านทางกิจกรรมเที่ยงวันหรรษา ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธง ข่าวประชาสัมพันธ์ระเบียบนักเรียน และประชาสัมพันธ์แก่ชุมชน ได้แก่การประชุมผู้ปกครอง มาตรการที่สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดตั้งคณะกรรมการดำเนินงานและนิเทศติดตามผล โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ รับสมัครนักเรียนแกนนำ จัดตั้งอาสาสมัคร สภานักเรียนวัยใสฝักใฝ่ทำความดี สู่โรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดกิจกรรมวันงดบุหรี่โลก วันไหว้ครู วันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันชาติ วันพ่อแห่งชาติ วันวิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เพื่อส่งเสริมโรงเรียนปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยในการดำเนินกิจกรรมมีการได้ประสานความร่วมมือจากผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และการมีส่วนร่วมของชุมชน สร้างเครือข่ายชุมชน ผู้ปกครอง ร่วมกันวางแผนการดำเนินงานโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการสำรวจสภาพปัญหาการสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโรงเรียน สังเกตพฤติกรรมของนักเรียนเป็นรายบุคคล ด้วยระบบ เอส พี คิว และการเยี่ยมบ้านนักเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาตรการที่สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนดำเนินการติดป้ายโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ติดสติกเกอร์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ บริเวณทางเข้าโรงเรียน บริเวณอาคารเรียน ห้องเรียน รถโรงเรียน พัฒนาพื้นที่มุมอับต่างๆ ที่อาจเอื้อต่อการสูบบุหรี่ จัดบอร์ดให้ความรู้ จัดมุมการเรียนรู้ ประชาสัมพันธ์ต่อการไม่สูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จัดกิจกรรมโรงเรียนน่ามอง ห้องเรียนน่าอยู่ โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน มีการประเมินแบบสอบถามความพึงพอใจของนักเรียน ครู ผู้ปกครอง มีความพึงพอใจในระดับดีมาก มาตรการที่สี่ การสอดแทรกในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร โรงเรียนได้บูรณาการในหลักสูตรสถานศึกษา สอดแทรกเรื่องสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในแปดกลุ่มสาระการเรียนรู้ พร้อมกับกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สอดแทรกกิจกรรมนอกหลักสูตร ให้ความรู้เรื่องสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือ กิจกรรมยุวกาชาด กิจกรรมดุริยางค์ต้านยาเสพติด กิจกรรมดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมนาฏศิลป์ กิจกรรมแอโรบิกเพื่อสุขภาพ กิจกรรมหนังสือเล่มเล็ก จัดกิจกรรมอบรมความรู้เรื่องบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากวิทยากรภายนอกและภายในสถานศึกษา ได้แก่หน้าเสาธง และในชั่วโมงอบรม มาตรการที่ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียน จัดตั้งกลุ่มสภานักเรียนวัยใสฝักใฝ่ทำความดี ส่งเสริมสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อบรมนักเรียนแกนนำปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมแกนนำ และแกนนำได้ขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่ดังนี้ กิจกรรมเดินรณรงค์ป้องกันการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียนและชุมชน กิจกรรมการอบรมนักเรียนแกนนำสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่หก การช่วยเหลือนักเรียนให้เลิกสูบบุหรี่และเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ อาทิเช่น การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยการรวบรวมข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน วิเคราะห์ข้อมูลด้วยระบบ เอส ดี คิว ข้อมูลสุขภาพนักเรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนรักและเห็นคุณค่าในตนเองและช่วยเหลือผู้อื่น มีทักษะการดำรงตนอย่างมีความสุข บูรณาการในกิจกรรมเขตงานรับผิดชอบ กิจกรรมวันสำคัญ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ กิจกรรมทัศนศึกษา เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข มาตรการที่ เจ็ด กิจกรรมระหว่างสถานศึกษากับชุมชน โรงเรียนมีการประชุมผู้ปกครอง สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง สร้างความเข้าใจและความร่วมมือกับชุมชน เพื่อเฝ้าระวังบุตรหลานไม่ให้สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เข้าร่วมกิจกรรมพระโพธิสัตว์น้อย จนได้รับเกียรติบัตรนักเรียน คุณครู จากการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน อาทิเช่น กิจกรรมเดินรณรงค์ร่วมกับหน่วยงานเครือข่าย กิจกรรมให้ความรู้จากเทศบาลตำบลเวียงเทิง กิจกรรมร่วมกับหน่วยงานเครือข่ายในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กิจกรรมเครือข่ายผู้ปกครอง กิจกรรมเครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา กิจกรรมครูแด นวัตกรรมรณรงค์สถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมโครงงาน ต้นกล้าความดีตามวิถีรอยพ่อ สู่สถานศึกษาปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและให้ความรู้ เรื่องของโทษและพิษภัยที่เกิดจากการสูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาทำให้นักเรียนมีความรู้ มีภูมิคุ้มกันในการไม่สูบบุหรี่และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีนักเรียนแกนนำอาสาสมัครที่เข้มแข็ง และมีเครือข่ายครบห้องเรียน ร่วมกันสร้างรักษาสภาพแวดล้อม ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริมศักยภาพแก่ผู้เรียน โรงเรียนมีการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ มีภาคีเครือข่ายภายในโรงเรียนและนอกโรงเรียนร่วมกันสร้างชุมชนปลอดบุหรี่ จนได้รับรางวัล ดังนี้ รางวัลชนะเลิศเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอเทิงหนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง โรงเรียนบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับเขตพื้นที่การศึกษา รางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
ด้วยความมุ่งมั่น ด้วยความศรัทธา โรงเรียนเวียงเทิงเทิงทำนุประชา ขอร่วมกันพัฒนา ร่วมอาสาสร้างสังคมปลอดควัน และร่วมกันสืบสานปณิธานพ่อหลวงให้ยั่งยืนนานสืบไป